สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านช่างเต้งนะครับผมอ่าวันนี้เราจะมารีวิว ตัวกล่องกับตัวนาฬิกา ตอนนี้เราทำโปรโมชั่นอยู่นะครับ อยากรู้โปรโมชั่นอะไร ก็เดี๋ยวดูตามเพจเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งตามเพจเลย นาฬิกาผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับหน้านาฬิกา เดี๋ยวเรา test ให้ดูครับ เดี๋ยว test ให้ดู นาฬิกาก็จะฝังเครื่องไว้ข้างนี้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูครับ อ่า ตอนนี้เรามาลองตัวกล่องก่อนนะครับ นี่นะครับ กล่องเราจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า อัน <coughs> นี้คือเครื่องคำนวณเสียงสูงต่ำนะครับ นี่ครับ ใส่ถ่านปิดฝา พร้อมใช้งานครับ แล้วมาดูวิธีเล่นกันนะครับ นี่ครับ สั่นยาวทีเดียวเนี่ยมันอ่านหกอ่านห้าอ่านสามนะครับ เห็นไหมครับ สั่นสั้นๆสองทีอ่านสี่อ่านสองอ่านเดียวนะครับ วิธีเล่นของผมก็สั่นยาวทีเดียวให้กักหกสามกักห้าสามห้ามเต็งสูงนะครับ สั่นสองทีอ่านสี่อ่านสองอ่านเดียวเนาะให้กักสี่ต่ำก่อนโต๊ะต่ำเดียวต่ำสองเต็งต่ำได้นะครับ บูได้อยู่ครับ แต่ว่าเราก็จะไม่ใช่บูทุกเปิดทุกตานะ ของพวกนี้มันไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมบอกก่อน แค่เรารู้เป็นแค่แนวทางนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูเลยครับว่าสิบเปิดนี่เราจะได้กี่เปิด อ่าบอกก่อนระยะเครื่องนะครับ ระยะเครื่องได้ไกลนะสองเมตรได้อยู่นะครับ ระยะเครื่องความไกลได้อยู่ สองสาม เมตรนะครับ อ่านี่ผมเปิดแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้ยินกันไหม ไหนลองกันเลยครับ เครื่องสั่นยาวทีเดียวนะครับ ไม่รู้จะได้ยินไหมนะครับ แต่เปิดแรกผมยังไม่แนะนำให้แทง <coughs> เปิดแรกจะให้ดูก่อน เครื่องสั่นยาวทีเดียวก็บอกมีหกมีห้ามีสาม แล้วก็ดูครับว่ามันจะมาให้เราเต็มไหม อ่านี่นะครับ ได้ห้าหกนะครับ โอเคเปิดต่อไปเลย เครื่องสั่นสองทีนะครับ ผมไม่รู้ว่าลูกค้าจะได้ยินไหม เครื่องสั่นสองทีก็บอกมีสี่มีสองมีเหี่ยวนะครับ อ่า นี่นะครับ เราได้สองต่ำนะครับ โอเค แค่เป็นต่ำแล้วก็โอเคแล้วครับ เครื่องสั่นยาวทีเดียวนะครับ หกห้าห้านะครับ โอเคเราเปิดต่อไปเลย เครื่องสั่นยาวทีเดียวเหมือนเดิมนะครับ หกห้าสามนะครับอีโต้ดำเลย อ่านะครับหกห้านะครับ อ่าชมไปต่อไปเลย อ่าเครื่องสั่นยาวนะครับ สัญญาบอกมีหกมีห้ามีสามครับจะมาให้เราเต็มไหม อ่านี่นะครับมาห้าตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ ห้ามันตกก่อนนะครับมันเลยบอกให้เราเล่นห้านะครับ โอเคลองเปิดต่อไปเลยครับ เพราะเครื่องพวกนี้ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว สัญญาทีเดียวครับ โอเคนะครับ หกหกห้านะครับ สัญญาไปแล้วครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับออกห้าตัวเดียวนะครับ เครื่องบอกให้เราเล่นห้าตัวเดียวแต่ดวงซวยสองตัวนี้มันไม่ไม่ควบมาให้เราเป็นสูง โอเคลองดูครับ สัญญาอีกแล้วครับ ครับหกห้านะครับ อ่าเครื่องบอกเล่นยาวนะครับ อ่า หกสามนะครับหกหกสามนะครับแค่นี้เราก็ได้เงินแล้วครับ เครื่องสั่นให้เล่นยาวนะครับไม่รู้ลูกเอ่อไม่รู้จะได้ยินไหมนะลูกค้า อ่านี่ครับ ห้าห้าสองนะครับผมห้าสองตัวนะครับ เครื่องสั่นยาวแล้วครับ อ่านี่นะครับมาสองตัวนะครับหกสามแต่เป็นเหี่ยวในนะครับ นี่เราก็ดวงซวยไป อ่าสั่นทีเดียวเหมือนเดิมครับ หกสามเหมือนเดิมครับตรงนี้เป็นสี่ควบไปเราเป็นสูงนะครับ หนึ่งทีเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ ขยับกี่เปิดก็โดนนะครับ อ่าสองทีนะครับ อ่าสองทีครับนะครับได้ต่ำนะครับ ได้สองต่ำนะครับ สองทีนะครับ โอเคได้สี่ตัวเดียวนะครับนี่ครับ มาอีกเปิดหนึ่งนะครับเปิดสุดท้ายเลยครับ สองที่ อ่านี่นะครับ เปิดนี้ผิดพลาดนะครับเครื่องบอกสองทีแต่มันบอกอ่าเล่นบนนะครับข้อผิดพลาดคือมีมีแน่นอนครับสิบเปิดเจอแน่นอนสองสามเปิดครับ โอเคเดี๋ยวผมให้อีกเปิดหนึ่ง อ่าเครื่องบอกให้เล่นยาวนะครับ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะอ่ารีวิวนาฬิกาตามหลังนะครับนาฬิกาเดี๋ยวจะทำรีวิวตามหลัง นาฬิกาก็จะมีตามนี้เลย ลายมีให้เลือกหลายลายนะครับ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนก็เดี๋ยว ติดตามดูแล้วกันครับ โอเคเดี๋ยวผมฝากร้านไว้ได้แค่นี้นะครับอ่าเครื่อง สินค้าเนี่ยเสียหายซ่อมฟรีหนึ่งปีนะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปี อ่าห้ามนำไปปรับแต่งนะครับ ถ้าปรับแต่งประกันขาดโอเคครับขอบคุณครับ